สวัสดีครับ ผมวสุห้าวหาญนะครับ ช่วงล็อกดาวน์นี้ก็ขอให้ ครอบครัว ญาติพี่น้องรวมทั้ง กัลยาณมิตรสหายของผมทุกคนปลอดโรคปลอดภัยนะครับ ผมก็เขียนเพลงสะท้อนชีวิตช่วงล็อกดาวน์นี้ไว้เหมือนกันนะครับ นี่ก็นั่งซ้อมๆอยู่แล้วก็ นั่งอัดนั่งทำเพลงที่บ้านนะครับ เสร็จแล้วก็ว่าจะเอาลง YouTube ช่องต่างผมให้ฟังกันในคราวต่อไปนะครับ <coughs> เดี๋ยวเล่นให้ฟังสักท่อนสองท่อนดีกว่านะครับ ชื่อเพลงว่าล็อกดาวน์นะครับ ล็อกดาวน์กันอีกแล้วหนอประเทศไทย เพื่อให้เราทุกคนอยู่รอดปลอดภัย จากโควิดหลายพันที่อันตราย ล็อกดาวน์กันอีกครั้ง อย่าเพิ่งอดตาย ล็อกดาวน์ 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 นักร้องนักดนตรี คนเพลงน่าเห็นใจ โควิดมาแต่ละที น้ำตาตกใน ตกงานกันฉับพลัน จะกินอะไร ต้องขายเครื่องดนตรี ขายชุดขายไม้ ล็อกดาวน์ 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 ต้องกลับเข้าบ้านก่อน2 ทุ่ม ของกินต้องซื้อก่อนหัวค่ำ อึดอัดแค่ไหนก็ต้องทำ เพื่อความปลอดภัย ช่วงล็อกดาวน์กันนะครับ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตไวรัสโควิด -19 ที่กำลังระบาดอยู่ขณะนี้ไปด้วยกันนะครับ ครอบครัว ญาติพี่น้องและกัลยาณมิตรสหายของผมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ